สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมเทพดลสิงโตครับ วันนี้มาอยู่ด้วยกันนะครับที่บริเวณถนนพระรามสามต่อเนื่องถนนรัชดาพระรามสามนะครับทำไมเราต้องมากันตรงนี้ในวันนี้นะครับเมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะครับ คือมีเหตุการณ์นะครับที่เราได้รับแจ้งเข้ามานะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าๆต่อเนื่องช่วงสายๆนะครับ ว่าตรงช่วงบริเวณถนนพระรามสามเนี่ยนะครับ ที่ทางด้านของแถวๆทางเชิงทางขึ้นสะพานข้ามแยกเจริญราษฎร์ที่จะมุ่งหน้าออกไปทางด้านของสะพานกรุงเทพมีหลุมอยู่ แล้วมีรถเนี่ย ขับลงหลุมไป ทำให้เกิดความเสียหายนะครับยางแตกเอยอะไรเอยแอร์พังเอยนะครับ ในด้านของถนนพระรามสามผมต้องบอกว่ามีจุดที่ควรระมัดระวังอยู่หลายจุดมากๆนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยครับ ไม่ว่าจะไปจากทางถนนตกไปคลองเตย หรือว่ากลับการจากคลองเตย มุ่งหน้ากลับมาทางถนนตก หรือว่าจุดที่เบี่ยงออกจากถนนพระรามสามแล้วก็จะมุ่งหน้ามาทางด้านของสาธุประดิษฐ์นะครับ หรือว่าตรงนี้เขาจะเรียกกันว่ารัชดาพระรามสามนะครับเบี่ยงเข้ามาทางด้านของช่วงบริเวณหน้าห้างเซ็นทรัลพระรามสามจุดนี้มันก็จะที่เห็นอยู่ด้านหลังนี่ก็จะสามารถลัดต่อเนื่องออกไปที่บริเวณคลองเตยได้อีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับ ซึ่งบางคนก็จะใช้จุดนี้ในการที่จะเป็นเส้นทางที่จะลัดไม่ต้องไปอ้อมแม่น้ำนะครับ เพื่อที่จะออกมาจากบริเวณพระรามสามไปทางคลองเตยได้ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพากันไปดูเป็นจุดๆเลยนะครับ ตั้งแต่ช่วงบริเวณทางหน้าแถวแยกนรนองไปจนถึงแยกถนนตก แล้วก็ช่วงบริเวณนี้เลยว่าสภาพถนนจะเป็นอย่างไรบ้างครับ จุดแรกนะครับคือช่วงบริเวณทางด้านของถนนพระรามสามที่แยกณระนอง นะครับก็ตียาวมาตั้งแต่ช่วงบริเวณของฝั่งแยกณระนองเลย แล้วก็เบี่ยงขวาเพื่อที่จะมาใช้เส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปทางถนนตกนะครับ อย่างที่เห็นครับว่าในช่วงทางด้านของฝั่งช่องทางขวานะครับ ก็จะมีแนวก่อสร้างซึ่งเป็นการก่อสร้างสะพานข้ามแยกณระนองนะครับ ระยะทางอยู่ตรงนี้ก็โดยอยู่ตรงประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร ระยะทางยาวของแนวก่อสร้างบริเวณเฉพาะบริเวณนี้นะครับ ที่เชื่อมต่อกับจากทางทางนั้นของคลองเตยไปถนนพระรามสาม นะครับ อยากให้สังเกตบนพื้นถนนนะครับบนพื้นถนนเนี่ยจะมีเรื่องของฝาท่อ เป็นจุดๆเป็นระยะระยะ แล้วก็ฝาท่อเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าสม่ำเสมอกับแนวถนนนะครับ มีทั้งฝาท่อมีทั้งสองรูปแบบเลยคือรูปแบบที่เป็นแนวของการใช้แผ่นเหล็กมาปิดไว้นะครับ หรือว่าเป็นฝาท่อระบายน้ำเดิมนะครับ แล้วแล้วก็ช่วง พื้นปูนนะครับที่มันไม่ได้เสมอกับ แนวของรถ นะครับทำให้หลายๆจุดก็ค่อนข้างที่จะมีแนวกระดกนิดหนึ่งตรงนี้จุดที่สองครับเชื่อมต่อมาจากแยกนรนองนะครับเข้ามาที่บริเวณถนนพระรามสามพระรามสามฝั่งเนี้ยฝั่งที่มุ่งหน้าจากคลองเตยไปที่ถนนตกนะครับอาจจะมีแต่อย่างที่เห็นเนี่ยครับว่าบนพื้นถนนก็ยังคงเห็นนะครับ แผ่นเหล็กที่เป็นแนวปิด เรื่องของแนวก่อสร้าง ตรงนี้เขาจะมาทำกันช่วงกลางดึกจนถึงเช้ามืด แล้วก็จะคืนพื้นผิวให้ในทุกๆวันช่วงหลังๆมานี่ตรงนี้ที่เราเห็นอยู่นี่คือ บี อาร์ ที วัดด่านนะครับ ตรงกลางถนนเนี่ยเกือบทุกจุดเลยนะครับทุกๆระยะประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรเนี่ยก็จะเจอกับเรื่องของ นี่ยังไงดีเป็นแผ่นปูนบางจุดก็เป็น แผ่นคอนกรีตบางจุดก็เป็นแผ่นเหล็ก แต่ทุกๆจุด สม่ำเสมอกันเลยคือมาตรฐานคือ ไม่ได้เรียบไปกับถนนทำให้รถบางคันที่ใช้ช่องทางขวาก็อย่างที่ทราบครับว่าช่องทางขวาคือช่องทางของรถที่ค่อนข้างจะต้องทำความเร็วพอสมควร พอทำความเร็วผ่านมาจุดนี้ก็ทำให้ มันที่ยังไงดีเรียกกระดกได้ไหมนะครับขับมาก็คือเสี่ยง กับการที่จะกระแทกกับช่วงล่างนะครับจุดที่สามครับคือช่วงบริเวณทางด้านของฝั่งตรงข้ามวัดดอกไม้หรือว่า บี อาร์ ที วัดดอกไม้ เนี่ยครับก็ยังคงเห็นแผ่นปูนขอบเหล็กตรงนี้ถ้าฝนตกนี่ลื่นมากนะคุณผู้ชมเพราะว่า มี หลายๆครั้งที่จสร้ได้รับแจ้งเหตุตรงนี้นะครับ ก็นอกจากขอบที่เป็นขอบเหล็กเวลาถ้าถ้าฝนไม่ตกก็ลื่นก็ก็ลื่นอยู่นะแต่พอฝนตกมันยิ่งลื่นคูณสองคูณสามเข้าไปอีก แล้วก็จุดที่สี่ครับคือบริเวณแยกถนนตก ซึ่งแยกถนนตก ตรงช่วงแยกถนนตกนี่นะครับ ช่วงนี้จะเป็นการนำสายไฟลงดินบริเวณกลางแยกพอดีเลย แล้วจุดนี้ถ้าจำกันได้ที่เราเคยมาด้วยกันเนี่ย จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีน้ำหนุนขึ้นมาบริเวณแยกถนนตกตรงนี้เนี่ยก็ เป็นอีกจุดหนึ่งที่ได้รับผลกระทบเหมือนกัน ซึ่ง บริเวณกลางแยกถนนตกเลยเนี่ยนะครับ ก็มีแผ่นปูนขอบเหล็กแบบนี้อีกเหมือนกันเพราะว่าในช่วงกลางดึกจนถึงต่อเช้ามืดเนี่ยนะครับคือตรงนี้เนี่ยในภาพเนี่ยอาจจะเห็นว่าดูไม่ค่อยจะขรุขระเท่าไหร่แต่ว่าถ้าไปวิ่งจริงนะครับ จะต้องชะลอความเร็วลงมาประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า รถที่กำลังผ่าผ่านเข้ามาทางบริเวณแยกนี้แล้วต้องการจะเร่งเครื่องให้พ้นรอบจังหวะสัญญาณไฟนี่นะครับ อาจจะค่อนข้างอันตรายพอสมควรเลยนะครับจากนั้น ยูเทิร์นกลับไปนะครับกลับไปจากถนนตกย้อนไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างไปที่แยกเจริญราษฎร์ครับ ช่วงบริเวณแยกเจริญราษฎร์ เป็นฝั่งตรงข้ามกับจุดเกิดเหตุนะครับเมื่อช่วงเช้า เป็นฝั่งตรงข้ามกันนะครับบริเวณนี้ก็มีการทำผิวทางเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ยิ่งฝั่งเนี้ย จากที่วิ่งส่วนตัวเลยนะฝั่งเนี้ยหนักกว่าฝั่งที่ไปถนนตกอีกครับ เพราะมีหลายจุดมากๆที่นอกจากจะเป็น แนวของพื้นที่ไม่เรียบ มีทรายเป็นบางช่วง ใช้คำว่าบางหลายๆช่วงเลยดีกว่ามีทรายอยู่บนพื้นการจราจรและพื้นแผ่นเหล็กตรงนี้จะหนักไปทางช่องทางขวาครับซึ่งเป็นช่องทางที่ทำความเร็วขึ้นมาได้ต้องทำความเร็วแหละต้องเป็นเป็นช่องทางทางขวาที่เป็นช่องทางที่ใช้ความเร็วมากๆเลย นะครับ มาถึงจุดที่หกครับคือบริเวณแยกท่าน้ำสาธุประดิษฐ์ในช่วงจุดนี้เนี่ยนะครับก็เป็น อีกจุดหนึ่งนะครับอยากให้สังเกตนะครับว่าพอออกไฟแดงมาปุ๊บเจอช่องทางขวาเนี่ย เบี่ยงต้องเบี่ยงหลบกัน พอต้องเบี่ยงหลบกันเสร็จ มันก็เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุไหม นะครับ หลังจากนั้นครับช่วงบริเวณแยกท่าน้ำสาธุเลยมาอีกระยะใหญ่ๆจะมาเจอกับทางด้านของใต้สะพานภูมิพล นะครับซึ่งช่วงบริเวณของฝั่งทางด้านใต้สะพานภูมิพลเนี่ยนะครับ จะมี จะมีความน่ากลัวอยู่อีกอย่างหนึ่ง ตัวนี้ครับเป็นฝาท่อที่เป็นฝาท่อแบบ อย่างไรดีเป็นฝาเป็นฝาแบบลักษณะทรงกลมแต่ว่า ยางมะตอยอะครับ ที่เขานำมาเทปิดเอาไว้เนี่ย เขาปิดแต่ว่ามันลักษณะคือมัน มันมันนูน แต่ฝาเนี่ยอยู่ต่ำลงไปกว่ายางมะตอยอะครับ แบบนี้นะครับทำให้รถที่ขับผ่านทางเข้ามา บางครั้งที่ขับมาในจุดนี้ค่อนข้างมืดนะถ้าถือว่าเข้ามาในช่วงเช้ามืดนะครับ เพราะว่าตรงนี้ไฟส่องสว่างมันยังลงมาไม่ถึงดี เนี่ยนะครับอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ตรงนี้นะครับว่ารถที่พอผ่านทางมาแล้วมาทับกับฝาท่อแบบลักษณะนี้ มันก็จะต้องหนึ่งคือลดความเร็วลงแบบฉุกเฉิน ถ้าไม่มีรถตามหลังมาก็ไม่มีปัญหาหรอกครับแต่ว่าถ้าขับมา โดย ไม่ทันไม่ได้คุ้นชินกับเส้นทางแล้วขับมาทับฝาท่อเมื่อสักครู่นี้ เสี่ยงมากกับการถูกชนท้ายแล้วก็เสี่ยงมากกับการที่ช่วงล่างของรถจะเสียหาย จากจุดทั้งหมดทั้งมวลดังกล่าวเมื่อสักครู่นี้มันจะมีอีกจุดหนึ่งที่เมื่อสักครู่นี้ผมบอกว่าจากพระรามสาม จะเป็นจุดที่สามารถทะลุไปลัดทางออกคลองเตยได้โดยที่ไม่ต้องไปอ้อมแนวแม่น้ำเพราะว่าถ้าใช้พระรามสามโดยตรงเลยเนี่ย ทิศทางมันจะไปอ้อมแนวแม่น้ำระยะทางจะอยู่ตรงประมาณ เจ็ดจุดห้า กิโลเมตรจากถนนตกไปจนถึงแค่ตลาดคลองเตย เจ็ดจุดห้า กิโลเมตรโดยประมาณนะนะครับแล้วก็หลังถ้าถ้าเผื่อว่าใช้เส้นทางบริเวณนี้มันจะล่นลงไปอยู่ตรงประมาณสองกิโลเมตรได้มันจะเหลืออยู่ตรงประมาณ ห้าจุดห้า กิโลเมตรถึงหกกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับแต่เส้นทางบริเวณทางด้านที่เราอยู่ด้วยกันตรงนี้ คือรัชดาพระรามสาม นะครับเบี่ยงออกมาจากบริเวณทางด้านสามแยกตัดรัชดาตัดทางด้านพระรามสาม เข้ามาระยะทางบริเวณนี้นะครับตรงนี้ผม อยู่ที่บริเวณหน้า ในภาพนี้คือหน้าโฮมโปรใหม่แถวนี้เขาจะเรียกกันโฮมโปรใหม่เพราะว่ามันเพิ่งย้ายมาจากจุดเดิมคือแถวแยกเจริญราษฎร์นั่นแหละย้ายมาอยู่ตรงนี้ นะครับ ดูข้างหน้าข้างหน้าก็จะเห็นแล้วว่ามีแผ่นปูน ที่เป็นขอบเหล็ก ปิดเอาไว้ แต่อันนี้ก็คือจะเป็นช่องทางซ้ายคือลักษณะคือ พอผ่านพ้นบางจุดก็จะอยู่ช่องทางขวา พ้นมาอีกนิดนึงบางจุดก็จะมาอยู่ช่องทางซ้าย บางจุดอยู่ช่องทางกลางก็มี ทำให้บางทีหลบไม่ถูกครับไม่รู้ว่าคือถ้าผมว่าหนึ่งไม่ใช่เส้นทางสองระยะทางถ้ามันมืดๆมาเนี่ยเนี่ยครับอย่างที่เห็นเนี่ยครับว่ามันมีพื้นพื้นแบบนี้แล้วพื้นมันไม่ได้เสมอนะพื้นมันไม่ได้เรียบลงไปนะครับไม่นูนขึ้นมาก็ยุบลงไปนะครับเสี่ยงมากกับการ ที่จะก่อให้เกิดความเสียหายกับตัวรถ พอเบี่ยงเข้ามาก็จะมาเจอกับ แนวก่อสร้าง แนว barrier ซึ่งตรงนี้ช่วงช่วงกลางคืนกลางคืนเนี่ยโอเคมันมีแสงสว่างของทางแนวก่อสร้างเนี่ยมากเพียงพออยู่แล้วแต่ว่า ก็อยากให้ต้องระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นระยะทางตรงนี้จะอยู่ตรงประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรนะครับจากพระรามสามแล้วก็ทะลุออกมา ช่วงบริเวณที่เป็นแนวก่อสร้างในจุดแรกนี้ในจุดนี้นะครับในจุดนี้ ตรงนี้ครับอย่างจุดที่ผมสังเกตเลยคือช่วงช่วงบนพื้นเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเรื่องของความเสียหายที่เห็นเด่นชัดเจนมากนัก แต่ว่ามันก็พอมีอยู่แหละนะครับแต่อาจจะน้อยกว่าตรงพระรามสามในฝั่งที่ไป คลองเตยตรงนั้นเยอะเลยนะครับ บริเวณนี้จะเป็นเน้นหลักเน้นหนักๆไปทาง ช่วงแนวก่อสร้างซะมากกว่านะครับถ้าเผื่อว่าผ่านเส้นทางมาตรงนี้เนี่ยบางจุดก็จะมีทั้งจุดที่ อยู่ซ่อมในช่องทางขวาบางจุด วิ่งมาเจอตรงกลางแบบนี้ ก็ต้องเบี่ยงซ้ายหลบออกมาเพราะว่าเส้นทางตอนแรกมันไปได้พอมาถึงจุดจุดนึงแล้ว ก็สิ้นสุดเพราะว่ามันไปไม่ได้แล้วก็คือมีมีแนวก่อสร้างมาบังคับเอาไว้ นะครับจุดนี้ถ้าตรงต่อเนื่องไปเรื่อยๆจะไปผ่านเซ็นทรัลพระรามสาม นะครับตรงนี้เรากำลังจะเข้ามาที่ช่วงบริเวณใต้ทางด่วน นะครับใต้ทางด่วนตรงนี้ที่กำลังจะเป็นทางด่วนของทางด้านของบางนามุ่งหน้าไปที่ทาง ขออภัยมุ่งหน้ามามาจากทางด้านสะพานพระรามเก้านะครับแล้วก็เชื่อมต่อไปที่ยังบริเวณทาง ท่าเรือแล้วก็ถึงสามารถที่จะเบี่ยงออกไปได้สองจุดคือทางด่วนขั้นที่หนึ่งและทางด่วนขั้นที่สองนะครับเป็นจุดเชื่อมต่อกันได้ ตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้เป็นพื้นราบเนี่ยสังเกตว่าบางทีก็อยู่บางทีแนวก่อสร้างเนี่ยมันมีเพิ่มมาช่องทางกลาง ด้วยมันก็เลยทำให้ช่องทางเนี่ยถูก ปัดออกมา แล้วก็อยู่ๆดีๆก็พอมาสิ้นสุดแนวก่อสร้าง ช่องทางก็จะสามารถใช้การได้ตามปกติแต่ว่าดูพื้นถนนโอเคบางจุดเนี่ยมีเหมือนกันคุณผู้ชมที่เป็นจุดที่พื้นทางไม่เรียบมากนัก นะครับมีเหมือนกันแต่ว่าน้อยกว่าอย่างที่ผมบอกว่าน้อยกว่าทางด้านของถนนพระรามสามนะครับ ซึ่งสำหรับใน จุดบริเวณนี้เลยเนี่ยนะครับระยะทางของที่จะสามารถทะลุออกไปยังบริเวณฝั่งคลองเตยได้เนี่ยก็จะสามารถทำให้ลดระยะเวลาในการที่จะเดินทางลงไป ได้มากพอสมควร นะครับซึ่งในขณะนี้ที่เราอยู่กันบริเวณนี้เลย ฝั่งตรงข้ามของเราเนี่ย การจราจรนี้ค่อนข้างจะชะลอตัวแล้วนะครับรถปิดเลยเห็นไหม ตรงนี้กำลังจะมุ่งหน้าไปทางพระรามสามนะครับ ซึ่งวันนี้ที่เรามากันเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ผมได้มีโอกาสลองผ่านไปดูทาง ด้านที่เรามีที่จสร้อยมีรับแจ้งเมื่อช่วงเช้าคือมีหลุมเชิงทางขึ้นสะพานข้ามแยกเจริญราษฎร์มุ่งหน้าถนนตก ตอนที่มาถึงเนี่ยนะครับคือต้องขออภัยจริงๆเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เขาเขากันพื้นที่เอาไว้เลย มากำลังดำเนินการแอดฟอลอยู่นะครับกำลังเทเรื่องของยางมะตอยปิดซ่อมแซมช่องทางนั้นๆอยู่นะครับแล้วก็เรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้นกับตัวรถในที่มีผู้ที่ได้รับผลกระทบแล้วก็เขาก็ติดต่อเข้ามาที่จสร้อยเราก็ประสานไปทางผู้เกี่ยวข้องให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ให้เขาดำเนินการให้การช่วยเหลือนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สุดวิสัยอะนะครับก็ ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกนะครับแล้วที่มากันวันนี้เราไม่ได้เป็นการไปกล่าวโทษถึงใครนะแต่ว่าอยากจะให้คุณผู้ชมที่จำเป็นที่ต้องผ่านเส้นทางนี้ใช้ความระมัดระวังให้สูงขึ้นนะครับเพราะอย่างที่ทราบกันนะครับว่าหนึ่งเลยคือช่วงนี้เนี่ยบางบางบางเวลาฝุ่นก็เยอะนะครับมันเป็นผลอีกจุดหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้ทัศนวิสัยในการขับรถอาจจะน้อยลงนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือแนวที่เป็นแนวก่อสร้างตอนนี้มันเยอะมากนะครับมีหลายจุดหลายพื้นที่เลยนะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครถ้าคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่เราต้องการที่จะให้จสร้อย ลองไปดูที่จุดไหนแนะนำกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวถ้าเผื่อว่ายังไงผมจะพากันไปดูพร้อมๆกันเลยว่าจะพบมากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับสำหรับในวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนครับผมเทพดลสิงโตรายงานครับ